12 ข้อดีของโยเกิร์ตที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโยเกิร์ตกินก็เพื่อให้ลดความอ้วน หลายคนอาจจะบอกว่าโยเกิร์ตช่วยเกี่ยวกับปรับสมดุลลำไส้แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆโยเกิร์ตเนี่ยมันมีงานวิจัยเยอะมากเลยแล้วลองพิมพ์คำว่าโยเกิร์ตนะครับแล้วตามด้วยคำว่า benefit B E N E F I T นะครับโหไปดูปุ๊บจะเห็นเยอะมากเลย ผมคัดเลือกมา 12 ข้อด้วยกันข้อแรกนะครับ มันช่วยให้เราสามารถย่อยน้ำตาลในนมได้ดีขึ้นนะครับ หลายคนเนี่ยเวลาที่เราขาดแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยอย่างเช่นเด็กเนี่ยถ้ากินนมแม่ไปนะครับบางทีอาจจะย่อยได้ไม่ดีนะครับ หรือว่าเรากินนมวัวไปอาจจะย่อยได้ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับกินโยเกิร์ตเข้าไปนะครับแล้วทำให้แบคทีเรียตัวดีในลำไส้เพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้แบคทีเรียตัวดีในลำไส้เนี่ยไปช่วยย่อยในน้ำนมแม่แล้วก็ย่อยน้ำตาลที่อยู่ในนมวัวได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นความลับนะครับที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์แบบนี้นะดังนั้นนะครับเป็นเหตุว่าบางคนเนี่ยพอเรากินยาปฏิชีวนะเข้าไปทำลายแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้เมื่อไหร่ จึงทำให้เด็กบางคนเนี่ยมีแบคทีเรียตัวดีน้อยลงก็เลยย่อยน้ำตาลในนมแม่ได้แย่ลงแล้วอาจจะทำให้ท้องเสียได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากโยเกิร์ตเนี่ยเด็กบางคนยังกินไม่ได้เนาะยังไม่เกิน 1 ขวบก็ผมก็ยังไม่แนะนำนะครับให้เด็กเกิน 1 ขวบไปแล้วค่อยกินโยเกิร์ตนะครับข้อที่2นะครับคือช่วยย่อยใยอาหารบางชนิดนะครับใยอาหารชนิดนั้นเขาเรียกว่าใยอาหารชนิดละลายน้ำเขาพบว่าเวลาที่เรากินโยเกิร์ตเข้าไปนะครับแบคทีเรียตัวดีในโยเกิร์ตเนี่ยจะช่วยย่อยใยอาหารที่ละลายน้ำให้เปลี่ยนกลายเป็นกรดไขมันสายสั้น แล้วกรดไขมันสายสั้นก็ไปช่วยในกลไกต่างๆ รวมถึงกระตุ้นการ burn ด้วยดังนั้น คนที่กินโยเกิร์ตเป็นประจำแล้วเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ไม่มีน้ำตาลผสมเข้าไปไม่มีน้ำผึ้งอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้การ burn เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ3นะครับมันช่วยเกี่ยวกับการสลายไขมันสะสมที่รอบเอว มีงานวิจัยว่าเวลาที่เรากินโยเกิร์ตทุกวันหรือวันเว้นวันเนี่ยจะช่วยให้รอบเอวเนี่ยลดลงได้ง่ายขึ้นอีก 8% เน้นนะครับโยเกิร์ตไม่ใช่สิ่งที่กินเข้าไปแล้วผอมลงทุกคนไม่ได้หมายความแบบนั้น แต่หมายความว่าแบคทีเรียตัวดีในโยเกิร์ตไปช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยดึงไขมันรอบเอวมาใช้ได้เร็วขึ้น 8.5% ครับข้อที่4นะครับคือช่วยลดโอกาสการเกิดเบาหวานชนิดที่2นะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วเบาหวานชนิดที่ 2 เกิดจากการที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินเขาพบว่าโยเกิร์ตเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปเป็นประจำจะช่วยปรับสมดุลนะครับฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินนะครับแล้วส่งผลทำให้ลดโอกาสการเกิดเบาหวานชนิดที่ 2 แต่ก็ต้องระวังนะครับโยเกิร์ตบางชนิดใส่น้ำตาลเข้าไปหลายช้อนมาก ก่อนจะดูโยเกิร์ตให้หยิบขึ้นมาดูซิว่าเขาใส่น้ำตาลไปเยอะไหมถ้าใส่น้ำตาลไปหลายช้อนอาจจะต้องระวังว่ากินโยเกิร์ตไปเพื่อปรับสมดุลของอินซูลินแต่ปรากฏว่าน้ำตาลที่กินเข้าไปด้วยเนี่ยทำให้อ้วนขึ้นไม่พอยังกระตุ้นให้อาจจะเกิดเบาหวานในอนาคตได้ด้วยนะครับข้อที่ 5 คือลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจนะครับเขาพบว่าเวลาที่เรากินโยเกิร์ตที่มีแบคทีเรียยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันไปช่วยลดการอักเสบในช่องท้องลดการอักเสบในร่างกายทางอ้อมได้แล้วก็เลยส่งผลให้พอการอักเสบลดลงตับก็เลยสร้างคอเลสเตอรอลลดลงนะครับพอตับสร้างคอเลสเตอรอลลดลงประมาณ 4% เขาก็เลยส่งผลทางอ้อมกลับไป ลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้บางส่วน ข้อที่6นะครับเขาพบว่าโยเกิร์ตเนี่ยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งนะครับมีหลายชนิดมากเลยแต่ที่ผมอ่านมาแล้วยกเป็นตัวอย่างคือลดโอกาสการเกิดมะเร็งเต้านมในผู้หญิงและลดโอกาสการเกิดมะเร็งลำไส้ในผู้ชายได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันก็มีปัจจัยเรื่องอื่นนะมะเร็งไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียวดังนั้นการกินโยเกิร์ตอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้เราไม่เป็นมะเร็งนะครับแต่โยเกิร์ตเนี่ยช่วยลดโอกาสการเกิดได้เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่กินได้ถ้าเรากินโยเกิร์ตแล้วไม่ท้องเสียเรากินโยเกิร์ตแล้วไม่คลื่นไส้เรากินโยเกิร์ตแล้วไม่มีอาการอะไรแปลกๆนะครับก็สามารถกินได้ทุกวันครับข้อที่7นะครับคือลดอาการท้องเสียได้โดยเฉพาะเวลาที่ผมไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับร่างกายมีความเครียดทำให้แบคทีเรียตัวดีในลำไส้มันอ่อนแอก็เลยท้องเสียได้ง่ายถ้าเรากินโยเกิร์ตเข้าไปสักวันละ1ถ้วยเล็กๆนะครับทุกวันที่เราไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ตามเขาพบว่าในงานวิจัยจะช่วยลดโอกาสการเกิดท้องเสียในช่วงที่เราเดินทางได้ประมาณ 8% ไม่ใช่ 100% นะครับ 8% อย่างน้อยกินก็ดีกว่าไม่กินถ้าเรากินได้แต่ถ้าใครกินโยเกิร์ตแล้วท้องเสียก็อย่ากินเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยย่อยโปรตีนหรือย่อยน้ำตาลในนมวัวไม่ได้นะครับพอกินโยเกิร์ตที่ทำจากนมวัวก็เลยท้องเสียอันนี้ก็จะไม่แนะนำสำหรับคนที่กินโยเกิร์ตแล้วท้องเสียนะครับข้อที่8คือช่วยลดแก๊สในทางเดินอาหารได้ด้วยนะครับข้อที่9นะครับคือช่วยปรับสมดุลระบบประสาทนะครับเขาพบว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคกังวลเนี่ยบางทีเป็นจากระบบประสาททำงานผิดปกตินะครับหรือว่าฮอร์โมนความเครียดทำงานผิดปกติอย่างเช่นฮอร์โมนอะดรีนาลีนฮอร์โมนต่างๆแล้วกันนะครับเขาพบว่าเวลาที่เรากินโยเกิร์ตเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยวันเว้นวันก็จะช่วยไปปรับสมดุลเรื่องนี้ได้บางส่วนแต่ผลสุดท้ายนะครับกินโยเกิร์ตอย่างเดียวจะไม่ได้ทดแทนยาคลายเครียดอะไรนะครับใครกินยาคลายเครียดอยู่ใครเป็นโรคจิตเวชก็ต้องกินยาต่อไปนะครับโยเกิร์ตเป็นแค่ตัวเสริมทำให้โรคดีขึ้นหรือการควบคุมโรคดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับข้อที่10นะครับเขาพบว่าการกินโยเกิร์ตเนี่ยช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนทางอ้อมด้วยดังนั้นใครก็ตามที่กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะมีฮอร์โมนที่อาจจะผิดปกติไปเนื่องจากลำไส้อ่อนแอนะครับก็ลองกินโยเกิร์ตเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับข้อ11นะครับคือการรักษาสมดุลภูมิคุ้มกันนะครับหลายคนบอกว่าเหมือนวิตามินซีไหมไม่เหมือนนะครับวิตามินซีเนี่ยเวลาที่เรากินเข้าไปนะครับประมาณ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันจะช่วยลดโอกาสการเกิดไข้หวัดได้แค่ 10 ถึง 13% โดยประมาณเนี่ยตัวเลขกลมๆอยู่แค่นี้ดังนั้นสังเกตไหมครับว่าวิตามินซีก็ไม่สามารถช่วยป้องกันไข้หวัดได้ 100% เหมือนกันส่วนโยเกิร์ตเนี่ยช่วยลดความรุนแรงของไข้หวัดได้ประมาณ 17% เน้นคำนี้นะครับในงานวิจัยเขาใช้คำว่าลดความรุนแรงของไข้หวัดได้ประมาณ 17% ดังนั้นก็ไม่ใช่ 100% อยู่ดีดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือช่วงนี้ใครกลัวติดไข้หวัดใครกลัวเป็นหวัดตามฤดูกาลก็ปิดแมสไว้เวลาไปอยู่กับผู้คนนะครับจะได้ช่วยป้องกันเชื้ออันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับคือการที่ป้องกันตัวเองแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับส่วนใครก็ตามที่ ชอบกินวิตามินซีเวลากินผมแนะนำให้กินแบบนี้ให้กินวิตามินซีที่เขียนว่าสารสกัดจากธรรมชาติอย่างเช่นวิตามินซีสกัดจาก จุดๆแบบนี้นะครับก็เราจะได้วิตามินซีที่สกัดจริงๆแต่ส่วนผมเนี่ยผมกินวิตามินซีที่พี่สาวเนี่ยสกัดจากเบอร์รี่และเชอร์รี่ให้นะครับมันก็จะอยู่ในรูปของสารสกัดจากเบอร์รี่สารสกัดจากเชอร์รี่วิตามินซีเข้มข้นรวมๆกันแบบนี้นะครับก็ถ้าใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าวิตามิน Facebook จะส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่งส่วนข้อ 12 นะครับประโยชน์ของโยเกิร์ตก็คือลดโอกาสการเกิดผื่นแพ้ผิวแห้งนะครับผื่นแพ้ผิวแห้งเนี่ยเขาพบว่าบางทีพอแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะครับผิดปกติหรือลดจำนวนลงเนี่ยทำให้เกิดผื่นแพ้ผิวแห้งได้มากขึ้นดังนั้นคนที่เป็นผื่นแพ้ผิวแห้งอยู่แล้วถ้ากินโยเกิร์ตเข้าไปทุกวันหรือวันเว้นวันอาจจะช่วยทำให้ผื่นแพ้ผิวแห้งเนี่ยกำเริบน้อยลงได้แต่ผลสุดท้ายนะครับผื่นแพ้ผิวแห้งเราต้องทาครีมเยอะๆถ้าทาครีมเยอะๆนะครับมันก็จะช่วยทำให้ความชุ่มชื้นในผิวมีมากแล้วก็ช่วยลดโอกาสการเกิดผื่นแพ้ผิวแห้งกำเริบในอนาคตได้ดังนั้นรักทุกคนนะครับ12 ข้อนี้ลองฟังซ้ำๆดูจะได้รู้สึกว่าอ๋อโยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือว่าโยเกิร์ตกรีกเนี่ยนะครับยี่ห้อต่างๆที่ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถกินได้แต่ถ้าใครก็ตามกำลังลดความอ้วนอยู่อยากกินโยเกิร์ตนะครับไม่รู้จะกินยังไงผมแนะนำแบบนี้ให้ไปซื้อโยเกิร์ตที่เขียนว่าโยเกิร์ตสดหรือโยเกิร์ตที่มีแบคทีเรียตัวดีอยู่นะครับหรือบางทีเขาใช้ภาษาอังกฤษคำว่าโปรไบโอติกให้ใช้โยเกิร์ตแบบนี้ผสมกับผลไม้จะได้กินง่ายขึ้นให้กินเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงแต่ถ้าเกิดเป็นมื้อเย็นผมแนะนำให้กินโยเกิร์ตนะครับล้วนๆอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องได้รับน้ำตาลจากผลไม้เพิ่มเติมแล้วอาจจะทำให้อ้วนได้นะครับ